ซึ่งเป็นเหตุการณ์หลังจากท่านจุลพันธ์ให้สัมภาษณ์นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็น่าจะเป็นการยืนยันจากพรรคเพื่อไทยนะครับว่าจะเดินหน้าต่อรัฐบาลนี้วางแผนมาล่วงหน้านะครับจะให้ถูกถอดถอนดีกว่าเดินหน้าแจกเงินดิจิทัล 10,000 บาทแล้วก็ติดคุกในภายหลังนะครับซึ่งหลายๆฝ่ายก็บอกว่ามีสิทธิ์จะติดคุกนะครับนี่นะครับสำหรับผลทางกฎหมายเกี่ยวกับประเด็นในวันนี้นะครับการตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญในวันนี้มีผลเท่ากับทุกอย่างจะต้องย้อนหลังกลับไปเหมือนเดิมในวันเลือกตั้งเสร็จใหม่ๆสวัสดีครับผม Tanai IT นะครับวันนี้ผมก็มีข้อมูลข่าวสารดีๆมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับ ก่อนจะรับชมช่วยโปรดกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับคลิปนี้นะครับเป็นข่าวดีสำหรับทุกท่านที่รอคอยมาตรการเงินดิจิทัล 10,000 บาทนะครับก็คือในวันนี้นะครับทางกระทรวงการคลังนะครับได้ออกมายืนยันว่าจะดำเนินการแจกต่อนะครับแม้ว่าวันนี้จะมีข่าวท่านนายกแล้วก็ครม.สิ้นสุดหน้าที่ไปนะครับข่าวนี้มาจากหนังสือพิมพ์มติชนออนไลน์นะครับเป็นข่าวของวันพุธที่ 14 สิงหาคม 2567 จุลพันธ์รับแจกเงินดิจิทัลสะดุดหลังครม.พ้นวาระตามนายกลุ้นรัฐบาลใหม่สานต่อคาดไม่เกิน 2 สัปดาห์ได้นายกคนใหม่เมื่อเวลา 15.45 น.วันที่ 14 สิงหาคมที่กระทรวงการคลังนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังเปิดเผยถึงกรณีตุลาการศาลรัฐธรรมนูญมีมติเสียงข้างมาก 5-4 วินิจฉัยว่าความเป็นนายกรัฐมนตรีของนายเศรษฐาทวีสินสิ้นสุดลงเฉพาะตัวไม่มีความซื่อสัตย์สุจริตละเมิดมาตรฐานจริยธรรมร้ายแรงพร้อมคณะรัฐมนตรีหรือครม.จะต้องพ้นตำแหน่งทั้งคณะว่ากระบวนการตามกฎหมายนั้นทางครม.จะต้องรับฟังคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญซึ่งตนต้องยุติการทำงานตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังและกลับไปที่รัฐสภาเราจะต้องยอมรับในคำวินิจฉัยที่ออกมาอย่างไรก็ตามกลไกก็ต้องเดินหน้าต่อโดยรัฐสภาก็ต้องเตรียมประชุมเพื่อคัดเลือกนายกรัฐมนตรีคนใหม่และตั้งครม.ชุดใหม่ตามลำดับส่วนจะมีผลกระทบต่อนโยบายต่างๆของรัฐบาลหรือไม่นั้นนายจุลพันธ์กล่าวว่ายอมรับโครงการที่ยังคงค้างก็จะได้รับผลกระทบหากนโยบายใดหรือโครงการใดยังค้างอยู่ยังไม่ได้รับการอนุมัติก็ต้องสะดุดติดขัดเป็นเรื่องธรรมดาขณะที่กระบวนการหลังจากที่มีการเลือกตั้งนายกรัฐมนตรีคนใหม่แล้วก็จะมีกระบวนการแถลงนโยบายของครม.ชุดใหม่ซึ่งจะต้องไปดูว่านโยบายที่จะนำไปแถลงต่อรัฐสภามีอะไรบ้างทั้งนี้สำหรับโครงการเติมเงิน 10,000 บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตที่คาดว่าจะเริ่มในช่วงไตรมาสที่ 4 ของปี 2567 จะทันหรือไม่นั้นนายจุลพันธ์กล่าวว่าโครงการนี้ก็คงจะต้องสะดุดแน่ๆและตนก็ไม่สามารถทำอะไรได้เพราะไม่รู้จะได้กลับมาทำงานนี้ต่อหรือไม่ส่วนพรรคเพื่อไทยจะสานต่อโครงการดิจิทัลวอลเล็ตหรือไม่นั้นจะต้องรอมติของทางพรรคเพื่อไทยก่อนเพราะว่ายังไม่ทราบว่าหลังจากนี้รูปแบบของการจัดตั้งรัฐบาลใหม่จะเป็นอย่างไรพรรคใดจะเข้าร่วมรัฐบาลบ้างยังไม่สามารถตอบได้และยังจะต้องมีการหารือภายในพรรคร่วมรัฐบาลว่าจะทำนโยบายใดบ้างซึ่งในการตั้งรัฐบาลนี้ก็ต้องมีพรรคเพื่อไทยอยู่ในพรรคร่วมด้วยผมมองว่ากระบวนการจัดตั้งรัฐบาลน่าจะไม่นานเพราะรัฐสภา ยังทำหน้าที่อยู่คาดว่าไม่เกิน 1-2 สัปดาห์ก็จะได้เลือกนายกรัฐมนตรีท่านใหม่นายจุลพันธ์กล่าวว่าส่วนของภาพรวมเศรษฐกิจนั้นแน่นอนว่ากรณีของนายเศรษฐาได้กระทบกับความเชื่อมั่นของประชาชนทำให้การจับจ่ายใช้สอยชะลอลงซึ่งขณะนี้ตัวเลขเศรษฐกิจก็ยังไม่ดีมากนั้นประกอบกับเรื่องของการเมืองที่มีความไม่แน่นอนก็ทำให้เกิดผลกระทบในทางลบทำให้การหมุนของเศรษฐกิจชะลอไประยะหนึ่งแต่สุดท้ายนั้นการเมืองไม่ได้ถึงทางตันจะต้องกลับมาเดินต่อและเมื่อมีความชัดเจนแล้วก็เชื่อว่าสถานการณ์จะคลี่คลายกลับมาปกติได้ส่วนเรื่องความเห็นว่าจะมีโอกาสที่รัฐบาลจะพับโครงการดิจิทัลวอลเล็ตลงไปเลยหรือไม่นายจุลพันธ์กล่าวว่ายืนยันว่ารัฐบาลยังไม่มีความคิดในลักษณะนี้ขออย่าเพิ่งคิดล่วงหน้ากันไปเลยนี่นะครับท่านจุลพันธ์ยืนยันว่ารัฐบาลยังไม่มีแนวคิดที่จะยกเลิกโครงการนี้นะครับทั้งนี้การทำงานของผมในฐานะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังก็ได้ทำอย่างเต็มที่ส่วนปัญหาของประเทศนั้นไม่ใช่เรื่องที่จะสามารถแก้ได้ในครั้งคืนมันอาจจะยังมีเรื่องคงค้างอยู่และมีเรื่องใหม่ๆมาตลอดเช่นปัญหาสินค้าจีนเป็นการเปลี่ยนแปลงของโลกซึ่งไม่ว่าใครจะเข้ามาเป็นรัฐมนตรีก็ตามก็ต้องมีการปรับนโยบายปรับตัวให้เท่าทันเพราะโลกไม่หยุดรอเราและนี่นะครับเป็นโพสต์ของพรรคเพื่อไทยนะครับเมื่อกี้ท่านรัฐมนตรีคลังบอกว่าพรรคเพื่อไทยจะเอาด้วยหรือไม่นะครับอันนี้เป็นโพสต์ของเพจ Facebook ของพรรคเพื่อไทยนะครับซึ่งได้โพสต์เมื่อสักครู่นี้นะครับ2ชั่วโมงที่ผ่านมาถ้าเป็นเวลานะครับก็ประมาณ 3 ทุ่มของวันที่ 14 สิงหาคมนะครับซึ่งเป็นเหตุการณ์หลังจากท่านจุลพันธ์ให้สัมภาษณ์นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็น่าจะเป็นการยืนยันจากพรรคเพื่อไทยนะครับว่าจะเดินหน้าต่อตามมาตรการนี้นะครับจุลพันธ์ยืนยันโครงการดิจิทัลวอลเล็ตเดินหน้าต่อตามกรอบกฎหมายภายหลังนายกรัฐมนตรีถูกวินิจฉัยให้พ้นจากตำแหน่งเมื่อเวลา 16.10 วันที่ 14 สิงหาคมที่ทำเนียบรัฐบาลนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รักษาการรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังกล่าวภายหลังนายเศรษฐาทวีสินอดีตนายกรัฐมนตรีแถลงเปิดใจภายหลังศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยให้นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีพ้นจากตำแหน่งว่าคณะรัฐมนตรีก็ยังรักษาการต่อไปผู้สื่อข่าวถามว่าจะดำเนินการโครงการดิจิทัลวอลเล็ตอย่างไรต่อไปนายจุลพันธ์กล่าวสั้นๆว่าพร้อมจะเดินหน้าดิจิทัลวอลเล็ตและทำตามหน้าที่เท่าที่จะทำได้ตามกรอบของกฎหมายนี่นะครับท่านยืนยันว่าจะดำเนินการต่อนะครับและนี่นะครับเป็นอินโฟกราฟิกที่เขาโพสต์นะครับอันนี้โลโก้พรรคเพื่อไทยชัดเจนนะครับจุลพันธ์ยืนยันดิจิทัลวอลเล็ตเดินหน้าต่อนี่นะครับจากโพสต์นี้ก็น่าจะพอจะเห็นภาพนะครับว่าพรรคเพื่อไทยยังเดินหน้าต่อนะครับเกี่ยวกับประเด็นนี้นะครับมีชาวเน็ตได้ให้ความคิดเห็นประมาณนี้นะครับก็คือการจงใจให้นายกตั้งพิชิตชื่นบานเข้าสุภาษิตยิงปืนนัดเดียวได้นก2ตัววางยาเหมือนทำกับคุณสมัครหาเหตุให้ยกเลิกการแจกวงเล็บนะครับรู้อยู่อาจขัดกฎหมายกลัวติดคุกอีกคิดว่าแบบนี้ร้ายกาจกว่าคุณยายวรนาถบอกเลยอีกท่านนะครับให้ความเห็นยุบพรรคก้าวไกลถอนเศรษฐาทวีสินจากนายกรัฐบาลไม่ต้องเสียเงินดิจิทัล 10,000 บาทเพราะถือว่าครม.ชุดนี้ออกถูกไหมคิดมาเป็นระบบมากสองท่านนี้นะครับให้ความเห็นก็คือประมาณว่า รัฐบาลนี้วางแผนมาล่วงหน้านะครับจะให้ถูกถอดถอนดีกว่าเดินหน้าแจกเงินดิจิทัล 10,000 บาทแล้วก็ติดคุกในภายหลังนะครับซึ่งหลายๆฝ่ายก็บอกว่ามีสิทธิ์จะติดคุกนะครับก็เลยวางแผนยืมมือศาลรัฐธรรมนูญนะครับทำการปลดท่านนายกนะครับเมื่อท่านนายกออกจากตำแหน่งก็ไม่ต้องมาแจก 10,000 บาทนะครับอย่างน้อยก็ดีกว่าไปติดคุกนะครับอันนี้เป็นความเห็นของทางชาวเน็ตนะครับแล้วก็ยังมีอีก2ท่านบอกเศรษฐาไปไม่รอดแล้วเงินดิจิทัล 10,000 ก็คงไม่รอดสินะคะอุตส่าห์เจ้ามาอะไรก็ไม่รู้นะครับอีกท่านก็บอกลาก่อนเงินดิจิทัลนี่นะครับสำหรับผลทางกฎหมายเกี่ยวกับประเด็นในวันนี้นะครับการตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญในวันนี้มีผลเท่ากับทุกอย่างจะต้องย้อนหลังกลับไปเหมือนเดิมในวันเลือกตั้งเสร็จใหม่ๆก็คือจะต้องมีการจับขั้วรัฐบาลใหม่นะครับมีการตกลงเก้าอี้ทั้งเก้าอี้นายกนะครับแล้วก็เก้าอี้รัฐมนตรีใหม่ทุกตำแหน่งนะครับรวมทั้งจะต้องมีการเจรจาเรื่องนโยบายของแต่ละพรรคกันใหม่หมดเลยนะครับแต่เรื่องนี้นะครับคาดว่าจะใช้แนวทางเดิมนะครับเพราะว่าที่ผ่านมาก็คงจะคุยกันรู้เรื่องมาอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็น่าจะใช้ข้อตกลงเดิมๆก็คือพรรคไหนเป็นนายกก็เป็นต่อไปนะครับพรรคไหนได้เก้าอี้รัฐมนตรีกระทรวงไหนก็เอาไปตามเดิมนะครับแต่ก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงรายละเอียดหรือข้อตกลงบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับตามความเหมาะสมในปัจจุบันเพราะฉะนั้นนะครับแจกเงินดิจิทัล 10,000 บาทนะครับก็น่าจะมีการดำเนินโครงการตามเดิมนะครับเหมือนกับรัฐบาลเศรษฐาหนึ่งที่ผ่านมานะครับถึงแม้จะได้รัฐบาลชุดใหม่ต่อจากนี้ก็ตามนะครับแต่สิ่งที่จะมีผลแน่ๆเลยก็คือจะต้องล่าช้าไปกว่าเดิมนะครับก็คืออย่างต่ำๆก็น่าจะประมาณเดือนครึ่งถึง2เดือนนะครับถ้ารัฐบาลจะเร่งในการแจกเงินดิจิทัล 10,000 บาทนี้นะครับวงเล็บนะครับหมายความว่าถ้ารัฐบาลตั้งใจจริงๆในการจะดำเนินโครงการนี้ต่อไปนะครับหรืออาจจะเป็นมวยล้มนะครับเลิกแจกแล้วอันนี้ก็ต้องไปต่อว่าที่ทางรัฐบาลเองนะครับ